พูดถึงเรื่องของการยุบสภากันก่อนเพราะว่าได้มีโอกาสฟังดร.วรเจตน์ ภาคีรัตน์ให้สัมภาษณ์นะครับในเว็บไซต์ประชาไทยแล้วก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่เพราะว่าดร.วรเจตน์เขาร่ายยาวให้ฟังว่าถ้าจะมองไปถึงเรื่องของการยุบหรือไม่ยุบสภาเนี่ยมันต้องมองถึงเจตนารมณ์คือเอาจริงๆแล้วมันคือต้องการกลับไปถามประชาชนว่ามีความรู้สึกอย่างไรต่อบรรดานักการเมืองแต่ละพรรคเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมานั่งตั้งแง่แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเจตนารมณ์ในการยุบสภาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องคืนสิทธิ์คืนอำนาจให้กับประชาชนเนี่ยแล้วก็ต้องไปดูเงื่อนไขเยอะแยะมากมายว่ารักษาการนายกรัฐมนตรียุบสภาได้หรือไม่อะไรแบบนี้ผมบอกเลยว่าคุณกำลังตั้งแง่เพื่อให้ในที่สุดแล้วประชาชนไม่มีโอกาสที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ถ้าเรายังอยู่ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนย่อมมีสิทธิ์เลือกตั้งเสมอเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะอยู่ในระบอบประชาธิปไตยซึ่งไม่จำเป็นก็ได้นะฮะแต่ถ้าคุณต้องการที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยที่ใช้การเลือกตั้งในการเลือกนายกอ่ะคุณไม่ควรที่จะตั้งคำถามด้วยซ้ำไปว่ารักษาการนายกยุบสภาได้หรือไม่ถ้าคุณจะออกความเห็นว่ารักษาการนายกรัฐมนตรียุบสภาไม่ได้โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่โตเนี่ยนะฮะคำถามที่ผมถามกลับไปก็คือว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะรักษาการนายกเนี่ยเวลามีอะไรซึ่งต้องนำเรื่องขึ้นทูลเกล้ากราบบังคมทูลเนี่ยและต้องลงนามรับสนองพระบรมราชโองการเนี่ยรักษาการนายกกับปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ยแทนนายกรัฐมนตรีที่หลุดไปจากตำแหน่งได้หรือไม่ รักษาการนายกเนี่ยก็มีไว้เพื่อทำงานราชการแบบนั้นนั่นแหละนำเรื่องขึ้นทูลเกล้ากราบบังคมทูลเสร็จแล้วในขณะเดียวกันรับสนองพระบรมราชโองการการลงพระปรมาภิไธยในคำสั่งซึ่งจะนำไปสู่การยุบสภาเนี่ยเป็นการลงพระปรมาภิไธยโดยผู้ซึ่งเป็นประมุขแห่งรัฐเพราะฉะนั้นไม่ต้องมานั่งตั้งคำถามแล้วผมไม่ได้มองว่าควรจะยุบสภานะผมมองว่าตั้งรัฐบาลได้ก็ตั้งไปไม่ต้องมายุบสภาแต่ว่าถ้าจะมามีการตั้งแง่ว่ารักษาการนายกยุบสภาไม่ได้แสดงว่าคุณไม่ต้องการอยู่ในระบอบประชาธิปไตยก็คือแสดงว่าคุณต้องการให้มันมีทางตันในแบบที่ยังไงยังไงเนี่ยก็ไม่มีเลือกตั้งผมเราจะบอกว่าถ้าคุณต้องการอยู่ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยนะฮะมันต้องไม่มีการสร้างเงื่อนไขให้ยุบสภาไม่ได้ส่วนคุณภูมิธรรมควรไม่ควรยุบมันอีกเรื่องนึงซึ่งผมไม่ได้มองว่าควรยุบก่อนอื่นผมมองว่ามันไม่ควรจะมีอำนาจในการสอยนายกเช่นนี้แต่ว่าในเมื่อมีอำนาจในการสอยนายกเช่นนี้ไปแล้วซึ่งก็เป็นอำนาจซึ่งไม่ได้มาจากรัฐสภาเสร็จแล้วก็มีคนดันมากล่าวอ้างคนซึ่ง enjoy การใช้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นประเภทเดียวกันที่ enjoy การบอกว่าเฮ้ยรักษาการนายกยุบสภาไม่ได้เพราะว่าสภาเป็นผู้ซึ่งเลือกนายกมานายกคนเดียวเท่านั้นซึ่งยุบสภาได้แล้วถ้าคุณบอกว่าสภานั้นเลือกนายกไปเนี่ยทำไมคุณไม่ตั้งคำถามต่อในเมื่อสภาเลือกนายกไปดำรงตำแหน่งนายกอ่ะแล้วศาลรัฐธรรมนูญมาเอานายกออกได้ไง คือถ้าคุณบอกว่าเฉพาะตัวนายกซึ่งสภาเลือกมาเนี่ยสามารถยุบสภาได้คุณก็ต้องพูดต่อด้วยว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรมีอำนาจในการถอดถอนนายก แต่ถ้าคุณยอมรับใน concept ที่คุณมีชัยทิ้งไว้และนั่นคือ concept ที่ในโลกนี้ไม่มีแต่ว่าในเมืองไทยนั้นมีในอดีตในเมืองไทยก็ไม่มีสิ่งนี้นะในอดีตเนี่ยเป็นการยุบพรรคเป็นการตัดสิทธิ์เป็นการลงโทษแต่ว่าการชี้ว่าขาดคุณสมบัติแล้วเผลอๆมีผลตลอดชีวิตเนี่ยแบบนี้ในอดีตแม้กระทั่งในประเทศไทยซึ่งมีระบบรัฐธรรมนูญซึ่งผิดปกติอยู่แล้วเนี่ยเป็น hybrid version of อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวผมค่อยว่ากันในอนาคตแต่ประเด็นก็คือว่าแม้กระทั่งในอดีตโดยมาตรฐานของเมืองไทยก็ไม่มีสิ่งนี้นะเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณท่องจำขึ้นใจว่าเฮ้ยนายกมาจากสภารักษาการนายกซึ่งเป็นรองนายกไม่ใช่นายกยุบสภาไม่ได้ แล้วทำไมคุณยอมรับเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญถ้าเป็นเช่นนั้น นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ต้องมีดีเบตนะครับแล้วมันไม่ใช่ว่าควรที่จะมีการยุบสภานะครับคือมันไม่ต้องมีการยุบสภาเพราะว่าเขาตั้งรัฐบาลกันได้ส่วนใครจะตั้งสำเร็จก็อีกเรื่องหนึ่งโมเมนตัมน่าจะอยู่ที่ภูมิใจไทยแต่ว่าโดยคะแนนถ้าเกิดภูมิใจไทยยังดึงไปไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยโดยคะแนนเพื่อไทยก็ยังมีเสียงอยู่แต่ว่ามันก็เป็นเสียงที่ถึงเวลาพร้อมเลือดไหลออกหมดอะเพราะว่ามันก็มีการประเมินว่าในที่สุดแล้วระบอบทักษิณทางการเมืองเนี่ยไม่น่าจะอยู่ต่อไปได้อย่างยั่งยืนในเมื่อไม่มีทายาททางการเมืองซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีผมไว้วางใจนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องยุบสภานี่ผมนั่งคิดว่าเฮ้ยมันไม่ต้องตั้งแง่ก็ได้คือไม่ได้บอกให้ยุบนะฮะคือมันไม่ต้องยุบหรอกก็ตั้งนายกก็ได้มันก็โหวตกันได้เสียงมันมี แต่ว่าอย่าตั้งแง่ว่ายุบสภาไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณอ้าปากแล้วคุณบอกว่ายุบสภาไม่ได้เนี่ยมันคืออ้าปากแล้วก็เห็นลิ้นไก่แล้วซึ่งไม่เป็นไรจริงๆแล้วผมรู้จักคนซึ่งนิยมรัฐประหารเยอะในสมัยที่มีรัฐบาลรัฐประหารผมก็รู้จักหลายคนซึ่ง support รัฐบาลรัฐประหารเพราะฉะนั้นก็พูดตรงๆก็ได้ว่าชอบรถถังซึ่งก็ไม่ผิดคนเรามีรสนิยมชอบอะไรซาดิสซาดิสหน่อยๆก็ไม่ผิด ใช่ไหมอ่านนวนิยาย Fifty Shades of Grey แล้วก็ enjoy sadomasochism นิดหน่อยในทางการเมืองก็เป็นเรื่องซึ่งไม่ได้ผิดแต่ว่าประเด็นก็คือว่าก็บอกมาว่า enjoy ไม่เป็นไร enjoy การใช้อำนาจในแบบที่เอาเฆี่ยนมาตีนายกอะไรอย่างเงี้ย enjoy การใช้อำนาจแบบที่มี rubber stamp of disapproval เป็นการตีตราบาปคือในสังคมซึ่งชอบดูคนอื่นถูกเฆี่ยนตีเนี่ยการมีกลไกอย่างเช่นตุลาการภิวัตน์ซึ่งเอาไว้ใช้ในการทำนิติสงครามปิดเกมลงโทษนักการเมืองที่ประชาชนมองว่าไม่มีจริยธรรมเนี่ยการมีกลไกแบบนี้มันก็สนองตัณหาในการติดตามการเมืองเหมือนละครไง เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่ากรทชุดที่ผ่านมาเนี่ยทิ้งผลงานชิ้นโบแดงไว้แล้วเขาเข้าใจได้ซ้ำไปว่าคนไทยเองจำนวนไม่น้อยเลย enjoy การลงโทษนักการเมืองเช่นนี้ถึงแม้ว่าประเทศอื่นเขาไม่มีกลไกนี้ส่วนถ้าคุณยังนั่งท่องจำขึ้นใจว่าประเทศอื่นมีกลไกนี้ก็ผมก็แนะนำให้ไปเรียนหนังสือต่อเพิ่มเติมนิดนึง ไม่เป็นไรนะครับภูมิใจในสิ่งที่ประเทศไทยมีได้ว่ามันไม่เหมือนที่อื่นภูมิใจได้ผมเองก็ภูมิใจหลายเรื่องผมภูมิใจหลายเรื่องตั้งแต่ส้มตำยันก๋วยเตี๋ยวเนื้อยันสงกรานต์นะฮะผมแค่ไม่ภูมิใจกับกลไกตุลาการภิวัตน์ซึ่งเอาไว้ใช้ในการสอยนายกรัฐมนตรีที่แม้กระทั่งในรอบนี้ผมไม่ได้เลือก เมื่อกี้ที่ผมเชื่อมประเด็นให้เห็นเนี่ยเรื่องของการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยที่ผมเชื่อว่าคนไทยไม่ได้มีอารมณ์ร่วมในการที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ทำให้ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญลดบทบาทของกองทัพทำให้รูปแบบของรัฐไทยนั้นเหมือนเดิมรักษาในส่วนนั้นไว้แต่ว่ามีความเป็นรัฐสวัสดิการมากยิ่งขึ้นการยกระดับให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีความเป็นประชาธิปไตยสูงขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีสวซึ่งหัวกันมาคัดเลือกกันเองหรือไม่ได้มาจากการเลือกตั้งหรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามีสภาเดียวไปเลยการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าประชาชนคนไทยมากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศเนี่ยพร้อมที่จะผลักดันให้สิ่งนั้นเป็นจริงด้วยอารมณ์ของคนณเวลานี้คือมันไม่ใช่หลังจากที่มีการยึดอำนาจเสร็จแล้วมีคณะรัฐประหารซึ่งอยู่ในอำนาจไปเป็นเวลา2ปี3ปี4ปีอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็โยนร่างรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งลงมาให้ประชาชนเนี่ยโหวต yes รับให้ผ่านในการทำประชามติอารมณ์แบบนั้นประชาชนเนี่ยจะโหวตให้ผ่านซึ่งก็เป็นสิ่งที่ประชาชนโหวตให้ผ่านไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญ50และรัฐธรรมนูญ60แต่อารมณ์ของประชาชนณเวลานี้มันคืออะไรล่ะเผลอๆนิยมทหารมากขึ้นด้วยซ้ำเผลอๆประชาชนเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมรอดูผลของโพลผมเชื่อว่าประชาชนเผลอๆมากกว่าครึ่งหนึ่งเห็นด้วยกับการที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยลงโทษนายกเช่นนี้ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณรอดูโพลเลยฮะถ้าโพลออกมาแล้วเกิน 50% ของคนไทยเห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะผมจะสรุปเลยว่าเอาจริงๆแล้วประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้มีอารมณ์ที่จะรื้อรัฐธรรมนูญในแบบที่รื้อเชิงโครงสร้าง คำว่ารื้อเชิงโครงสร้างคือลดอำนาจองค์กรอิสระซึ่งรวมไปถึงการลดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญด้วยและเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยการทำประชามติสมมุติว่าเป็นรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีคนใหม่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกูลและเป็นการผลักดันให้มีการทำประชามติเพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันอาจจะเป็นการทำประชามติที่ถึงเวลาไม่ผ่านและพอไม่ผ่านถึงเวลาบางทีเอาง่ายๆคือส้มจะไม่ได้อะไรในทางอุดมการณ์คราวนี้เรื่องของกลไกในการยุบสภาเนี่ยคนไหนสนใจเรื่องนั้นเต็มๆเนี่ยผมแนะนำให้ฟังที่อาจารย์วรเจตน์ให้สัมภาษณ์ประชาไทยดีมากแต่ว่าผมไปขุดข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าอาจารย์วรเจตน์ได้พูดถึงบางประเทศซึ่งเพิ่มกลไกเข้ามาเพื่อไม่ให้มีการยุบสภาแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ประเทศซึ่งเพิ่มกลไกเข้ามาเพื่อไม่ให้มีการยุบสภาได้โดยง่ายเพื่อที่จะให้มีนายกคนนอกอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้คือในกรณีที่เขามองว่าบางครั้งนักการเมืองเนี่ยยุบสภาเพื่อที่จะไม่เปิดโอกาสให้สมาชิกสภาผู้แทนสามารถมีบทบาทได้อะไรเงี้ยแล้วในประเทศซึ่งออกแบบกลไกพิเศษมาจะอยู่แถบสแกนดิเนเวียแบบที่อาจารย์วรเจตน์ได้พูดถึงยกตัวอย่างประเทศนอร์เวย์เนี่ยน่าสนใจว่าต่างจากระบบรัฐสภาของอังกฤษหรือเดนมาร์กที่นายกรัฐมนตรีสามารถยุบสภาแล้วก็จัดการเลือกตั้งใหม่ได้นอร์เวย์เป็นกรณีค่อนข้างพิเศษในยุโรปก็คือว่าแม้รัฐบาลจะพ่ายแพ้ในสภาก็คือไม่ได้รับการโหวตไว้วางใจเนี่ย no confidence เนี่ยก็เพียงแค่เปลี่ยนรัฐบาลแต่ว่าไม่สามารถยุบสภาได้ดังนั้นระบบของนอร์เวย์เนี่ยก็จะให้สสยบอยู่ครบ4ปีได้เสมอซึ่งอันนี้มันเหมือนเป็นการแยกสภาออกมาโดยที่ไม่ให้ขึ้นกับนายกซึ่งมันคล้ายๆกับระบอบประธานาธิบดีในสหรัฐที่ สสก็ได้เป็นสสอยู่เต็มวาระโดยที่มันไม่ใช่ว่าประธานาธิบดีหรือแม้กระทั่งในบางประเทศที่เป็นนายกรัฐมนตรีสามารถแทรกแซงบทบาทนั้นได้แต่ว่ากรุณาอย่าเอาเรื่องนี้มาอ้างให้ไทยไม่สามารถยุบสภาได้ตอนนี้นะฮะเพราะว่าของเราเนี่ยมันแปลกปลอมอยู่แล้วเพราะประเทศอื่นเขาไม่มีประเภทสภาโหวตเลือกนายกมาแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญมาเอาออกอะไรเงี้ยและเสร็จแล้วคนซึ่งเชียร์ศาลรัฐธรรมนูญเอาออกกลับบอกว่าห้ามยุบสภาด้วยโดยรักษาการรองนายกอย่างไรก็ดีกรณีของนอร์เวย์ก็คือว่ารัฐธรรมนูญนอร์เวย์ในปีคศ 1814 ในมาตรา 54 แล้วก็มาตราที่เกี่ยวข้องกำหนดว่าสภาหรือ Storting เนี่ยมีวาระ 4 ปี แล้วก็เขียนชัดเจนว่าการเลือกตั้งทั่วไปจัดขึ้นทุกๆ 4 ปี และไม่อาจยุบสภาก่อนครบวาระได้เพราะฉะนั้นอันนั้นคือนอร์เวย์คราวนี้ถ้าคุณไปดูในกรณีของประเทศอื่นในย่านแถบสแกนดิเนเวียบังเอิญผมฟังอาจารย์วรเจตน์เขาให้สัมภาษณ์ซึ่งพูดเรื่องนี้ได้ชัดเจนมากนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นที่ตลกที่สุดก็คือว่าประเทศไทยในอดีตก่อน 2475 เนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศซึ่งการใช้อำนาจเนี่ยเชื่อมไปถึงในระดับบนหมดการใช้อำนาจคือบนลงล่างเพราะฉะนั้นถ้าคุณย้อนกลับไปในสมัยหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยในปี 2475 เนี่ยมันคือเป็นการเปลี่ยนผ่านจากสิ่งที่เคยเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ตามเนี่ยโดยวัฒนธรรมประเพณีของราชอาณาจักรไทยถ้าคุณไปดูวิธีการเขียนหมายและวิธีการเขียนรัฐธรรมนูญผู้ซึ่งลงนามผู้ซึ่งลงพระปรมาภิไธยเนี่ยในการออกคำสั่งให้ยุบสภาเนี่ยก็คือองค์พระประมุขแห่งรัฐเพราะฉะนั้นผู้ซึ่งเป็นนายกเป็นผู้ซึ่งนำเรื่องขึ้นกราบบังคมทูลและมีหน้าที่ในการรับสนองพระบรมราชโองการโดยวัฒนธรรมประเพณีในที่สุดการใช้อำนาจในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยขึ้นอยู่กับองค์พระมหากษัตริย์นี่คือวัฒนธรรมทางกฎหมายของประเทศไทยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมาเปิดประเด็นเถียงกันโอ้ยรักษาการหรือไม่รักษาการยุบไม่ได้ยุบ หัวหน้าคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะหรือรองหัวหน้าคณะรัฐมนตรีเนี่ยแค่มีหน้าที่นำเรื่องขึ้นแล้วก็ลงนามรับสนอง มันไม่มีประเด็นนี้ยกเว้นซะว่าคุณอยากจะให้คนนั้นอดเลือกตั้งให้ได้อะไรเงี้ยอีกเรื่องนึงนะฮะคราวนี้ในประเทศซึ่งวัฒนธรรมแตกต่างกันมันก็จะมีที่มาหลายเรื่องซึ่งมีความชอบธรรมไม่เหมือนกันนะฮะคราวนี้เมื่อกี้ผมพูดถึงนอร์เวย์ผมกระโดดไปที่เดนมาร์กแล้วก็สวีเดนในขณะที่นอร์เวย์เขาไม่ให้ยุบสภาเนี่ยในเดนมาร์กปรากฏว่ายุบสภาได้แล้วก็เป็นพระราชอำนาจโดยเป็นคำแนะนำจากนายกรัฐมนตรีหากรัฐบาลแพ้ความไว้วางใจคือไม่ได้รับความไว้วางใจนายกอาจจะลาออกหรือยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่ก็ได้ส่วนในกรณีของนอร์เวย์เนี่ยรัฐบาลลาออกหรือเปลี่ยนตัวนายกแต่สภาอยู่ต่อส่วนการยุบสภาอีกในกรณีของสวีเดนซึ่งสวีเดนอันนี้ยุบสภาได้แล้วก็เรียกว่าเป็น extra election แต่ว่าสภาที่เลือกใหม่ยังคงอยู่จนถึงวาระเดิมสภาที่เลือกใหม่ในสวีเดนเนี่ยไม่ใช่อยู่ต่อไปอีก4ปีนะฮะอยู่แค่ให้ครบตามกำหนดของสภายุคก่อนหน้านั้นซึ่งอันนี้ประหลาด ถ้ารัฐบาลแพ้เสียงข้างมากนะฮะนายกลาออกหรืออาจจะยุบสภาเลือกตั้งก่อนกำหนดก็ได้แต่ว่าจะไม่มีการ reset วาระใหม่เลือกตั้งใหม่ก็ยังมีตามวาระเดิมซึ่งอันนี้แปลกแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ ก็คือว่านอร์เวย์เป็นระบบสภาวาระคงที่ fixed term parliament นะฮะเสถียรภาพของสภาสูง เดนมาร์กนะฮะยืดหยุ่นแบบอังกฤษ นายกมักจะยุบสภาเมื่อเห็นว่าตนเองได้เปรียบ แล้วก็สวีเดนอยู่กึ่งกลางยุบสภาได้ แต่เลือกตั้งใหม่ทุกๆ 4 ปียังคงเดิม ประเทศไทยเนี่ยเป็นระบบไฮบริดนะฮะเราไม่ใช่ระบบรัฐสภาที่แท้จริง เพราะว่าระบบรัฐสภาที่แท้จริงจะไม่มีวันมีอำนาจที่มอบให้กับศาลระดับนี้ แล้วผมไม่ได้บอกว่าเราต้องเป็นรัฐสภาที่แท้จริงนะครับแต่เราอะไม่ใช่ระบบรัฐสภาที่แท้จริงแต่อย่างใด นะครับแล้วก็ไม่ต้องเป็นนะฮะแต่ว่าอย่าบอกว่าเป็น แล้วเราก็ไม่ต้องเป็นอย่างสวีเดนหรือนอร์เวย์หรือเดนมาร์กผมแค่เอามาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าบังเอิญฟังอาจารย์วรเจตน์ให้สัมภาษณ์ในประเด็นนี้นะฮะถ้าเป็นที่ฟินแลนด์เนี่ยสภายุบได้แต่มีประธานาธิบดีเป็นตัวกลางเฮ้ยของฟินแลนด์เนี่ยสภาของเขาเรียกว่าอุดุสกุนตานะฮะยุบสภาได้ประธานาธิบดีใช้อำนาจโดยคำแนะนำของนายกรัฐมนตรีและปรึกษาผู้นำสภาหากรัฐบาลสูญเสียเสียงข้างมากไปก็อาจจะมีการยุบสภาเพื่อตั้งรัฐบาลใหม่โอเคของฟินแลนด์ไม่แปลกมากในกรณีของไอซ์แลนด์ยุบสภาได้ประธานาธิบดีมีอำนาจแต่ตามธรรมเนียมก็จะเป็นการยุบสภาโดยที่ทำตามคำแนะนำของนายกรัฐมนตรีหากรัฐบาลล้มเสร็จแล้วก็มีคนถามว่าแล้วประเทศอื่นละปลื้มรักษาการนายกยุบสภาได้ไหมขออภัยครับคือประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่มีกลไกที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมาเอานายกออกแล้วสมมุติว่านายกในประเทศอื่นพวกนี้ที่ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจู่ๆเกิดหายตัวไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอะไรเงี้ยมันจะมีนักแสวงหาวิกฤตซึ่งประกอบอาชีพเป็นหลักบนแผ่นดินไทยในโลกประเทศอื่นไม่ค่อยมีนะฮะมันจะมีนักแสวงหาวิกฤตหาทางตันตลอดเวลาไม่ว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับไหนเนี่ยมันจะมีนักแสวงหาวิกฤตในประเทศย่านแถบสแกนดิเนเวียหาช่องทางให้ประชาชนเลือกตั้งไม่ได้ไหมไม่ฮะเพราะว่านั่นเป็นงานเฉพาะสำหรับคนไทยจำนวนหนึ่งซึ่งแสวงหาวิกฤตทางตันตลอดเวลาซึ่งผมก็ไม่รู้ทำไมนะมันมีอะไรแบบนี้อเมริกาที่ผมเคยอยู่มันจะมีปัญหาหนึ่งซึ่งแก้ไม่ตกแก้ไม่ได้เป็นปัญหาทางวัฒนธรรมปัญหาในอเมริกาทางวัฒนธรรมก็คือว่ามันมักจะมีคนซึ่งทำมาหากินกับทฤษฎีสมคบคิด conspiracy theory เนี่ยทุกเรื่องเนี่ยในสหรัฐเนี่ยมันจะมีนักสร้าง conspiracy theory ซึ่งเยอะมากในอเมริกานะฮะเยอะมากมันเป็นเขาเรียกว่า subculture ที่ล้างไม่ได้ยังไงมันก็มีแล้วมันจะทำให้เวลาคุณเติบโตขึ้นมาบางเรื่องคุณจะเชื่อในข้อมูลซึ่งมันประหลาดอะไรเงี้ยนะฮะ ในเมืองไทยในทางการเมืองเนี่ยทั้งสื่อสารมวลชนไทยทั้งกูรูทั้งตัวนักการเมืองเองรวมทั้งบางส่วนซึ่งอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียในการสร้างวิกฤตมีส่วนร่วมอย่างสำคัญทุกครั้งตามที่อาจารย์วรเจตน์ได้สัมภาษณ์เลยมีส่วนร่วมอย่างสำคัญทุกครั้งในการเปิดประเด็นให้มันมีปัญหาให้ได้อยู่เสมอ ไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะฮะ